XQ twenty
กลับมาอยู่กันต่อครับกับ XQ20 ช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะ ก่อนอื่นเลยต้องให้โบ af ห้า ของเราเลือก เอส เอ็ม เอส โดนใจครับ
ค่ะ ก็ขอเลือกที่ถามว่าบทนางเอกเรื่องไหนเหมาะกับตัวเองที่สุดนะคะ เพราะว่าไม่เคยไม่เคยได้ยินคำถามแบบนี้ แล้วก็คิดว่าเป็นคำถามที่ครีเอทีฟมากๆ
อืม
ค่ะเราก็ไม่เคยได้ยินคำตอบแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ก็เป็นคำตอบที่ครีเอทีฟมากๆเหมือนกัน
ใช่ฮะ
แล้วก็มั่วมากๆเช่นกัน
ก็พูดพูดถึง พูดอธิบายถึงคู่กรรมไปแต่บอกว่าเลือกสไปเดอร์แมนก็โอเคฮะ
ตกลงว่า ตกลงว่าแฟนของ Spider-Man เนี่ยอาชีพเป็น
อ่า
เป็น Broadway star ค่ะ
ซึ่งก็คล้ายๆกับเรา
อ่า
ซึ่งเราเป็น
ใช่เพราะร้องเพลง
เอ เอฟ Star เป็นร้องเพลงเหมือนกัน
ใช่
คือคือไปสืบมาเรียบร้อยแล้ว
นะคะ
หลังจากที่เมื่อกี้เจาะลึกเรื่องนักข่าวไปนะ ก็ได้ความจริงกันมาอ่าแสดงความยินดีด้วย
ใช่ เพราะจริงๆเราสับสน เย
เย้
ได้ไปเลยครั้บนี่ครับกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนนะฮะ จากรายการ XQ20 ด้วยครับ
ใช่ค่ะ
พี่ไดครับวันนี้เกวัตของเราเป็นไงบ้าง
เช็คเช็ควินอือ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 ขอดูใกล้ๆหน่อยนะ
เอาแล้วไง สีแดงไม่ต้องไปดูหรอกเห็นชัดๆอย่างนั้นน่ะ
เพราะเราว่ามันมันมัน โทษนะคะแฟนคลับช่วยดูให้หน่อยไหมคะว่ามันเป็นสีแดงหรือเปล่าคะ
สีเหลืองค่ะ
สีแดง
สีอะไรคะ สีอะไรคะ
สีเหลือง
เออ สีแดง
สีแดงเพราะฉะนั้น แปลว่าจะต้องโดนอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆเลย
ครับ อ่า วันนี้เราจะแกล้งอะไรดีครับพี่ไดครับ
จริงเหรอ ให้แกล้งอันนี้เหรอ
จะดีหรอ
ร้องเพลงแบบเปิ่นๆดีกว่า
อืม อ่า งั้นเดี๋ยวฝากผลงานก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาแกล้ง
ฝากผลงานก่อนฝากผลงานก่อน
อ่ะ สุดท้ายฝากผลงานครับ
เดี๋ยวฝากยาวๆ จะได้ไม่มีเวลาเหลือให้
ไม่ได้ฮะ
มีไม่เป็นไรเรา
แกล้ง
extend เวลาได้
ครับ
ค่ะก็ฝากอัลบั้ม Me My Dream and My Producer ของนักล่าฝันทั้ง สิบสอง คนซีซั่นห้าด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเราทั้ง สิบสอง คนก็ตั้งใจทำงานนี้มากๆ รวมถึงทั้งโปรดิวเซอร์ทั้ง สิบสอง ท่าน แล้วก็ทีมงานทุกๆ ท่านที่มีส่วนร่วมกับอัลบั้มนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเอ่อ เอ็ม วี คาราโอเกะของพวกเรา ซึ่งตอนนี้ก็วางแผงเรียบร้อยแล้ว ยังไงช่วยกันอุดหนุนของจริง จะได้ดู เอ็ม วี พวกเราซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็ฝึกร้องคาราโอเกะจะได้ร้องได้เวลาไปดูคอนเสิร์ตด้วยค่ะ
ครับ ครับ และที่แน่ๆครับ
แล้ว
เดี๋ยวไปเจอโบแน่นอนครับ กับงาน True Music Top ยี่สิบ ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ วันที่หก
อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
เตรียมเพลงไปร้องแล้วใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
อย่า
เตรียมแล้วค่ะแหม ก็ต้องรอก็
อ่ะ
เอาล่ะตอนนี้เราคิดออกแล้วนะคะ
แหม
อ่ะ
ว่าจะแกล้งโบยังไง ไอ้ที่รายการคิดมาเนี่ยให้พูดสิบวินาทีให้พูด
ครับ
XQ20 เยอะที่สุดแล้วว่ามัน
ง่ายไป
basic ไป
ใช่
เนื่องจากว่าโบ เอ เอฟ ห้า ของเราเนี่ยเขาเป็นซูเปอร์สตาร์เขาเป็นคนที่เสียงดีพลังเสียงดีมาก
ใช่
วันนี้เนี่ยเราจะให้เขาร้องเพลงที่ออกเป็นแนวแบบแจ๊สนิดนึง
อ่า
แต่เป็นเพลงที่มีชื่อว่าอับราฮัมมีบุตรเจ็ดคน
<laughs>
ไอ้ร้อง
แต่เป็นในแบบของแจ๊สแล้วในเมื่อคุณอยากจะเป็นนางเอกเรื่องสไปเดอร์แมนคุณต้องออกมาเป็นแจ๊สอับราฮัมมีบุตรเจ็ดคนแบบบรอดเวย์
ร้องแจ๊สไม่เป็นน่ะ บรอดเวย์
โจทย์ในแต่ละสัปดาห์ของ
ห่วย
เอ เอฟ คุณก็ผ่านมาได้แล้ว
ครับ
วันนี้เราจะดูว่าคุณจะสามารถผ่านวันนี้ไปได้
และนี่คือโจทย์ของ XQ20 ครับ
หรือไม่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เชิญครับ
ถ้าพร้อมแล้ว อับราฮัมมีบุตรเจ็ดคนแบบแจ๊สสไปเดอร์แมนสามสี่
ฮะ
อับราฮัมมีบุตรเจ็ดคน พอพี่
ไม่เอาเอาอีก
เฮ้ย
บุตรเจ็ดคน มีบิดาชื่ออับราฮัม คนหนึ่งตัวเล็ก คนหนึ่งตัวใหญ่ ไม่มีใครแข็งแรงสักคน
อ่ะไปเลยไปเลยต่อ
สุดยอด
เอ้ยโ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 อ้ย
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาทีเดียว สุดยอดจริงๆ
สุดยอดคือตอนฉันคิดเนี่ยฉันคิดว่าเขาจะทำไม่ได้
ตายแล้ว
ใช่
แต่เขาดันทำได้
ทำได้ทำได้ดีด้วยนี่ถ้าเกิดไม่ใส่เสื้อแขนยาวเห็นขนเด้งขึ้นมาแล้วเนี่ย คือขนฟังฟังแล้วขนลุกเลยอ่ะขนลุก
ชอบมากเมื่อกี้มีอะไรนะ
มี jazz hand
แข็งแรง
แข็งแร
แข็งแรง
ง
แล้วก็ต้องมี jazz hand เพราะเราบรอดเวย์เราต้องมี
อ่า
jazz hand
อ่ะซ้อมไปเรื่อยๆอีกทีนึงเดี๋ยวจะให้ร้องปิดตอนนี้เราพูดไปก่อน
นะฮะ วันนี้ครับต้องขอขอบคุณสามช่องทางของเราครับ True Music Television True Vision ช่องยี่สิบเก้านะครับ
True Music Radio เก้าสิบห้า คุณฟังเพลงเราฟังคุณแล้วก็ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ด้วยนะคะสำหรับ
ครับผม
วันวันพรุ่งนี้อยากมา
พรุ่งนี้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 แน่นอนนะฮะกับรายการ XQ20 เจอกับพัชชาแน่นอนครับตอนนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยหนึ่งเพลงฮะอยากอยู่เวลาของเราจากเปรี้ยวอนุสราด้วย
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะปิดท้ายด้วยโบเอพาค่ะ
ครับสวัสดีครับเอาเลย
สวัสดีค่ะ เอาอีกเหรอ
อับบา
เอาอีกที
อับราฮัม จองไม่ได้แล้วไม่เหมือนเดิมมีบุตรเจ็ดคน
อ่ะ
บุตรเจ็ดคน มีบิดาชื่ออับราฮัม คนหนึ่งตัวเล็ก คนหนึ่งตัวใหญ่ ไม่
เอ็กซ์ คิว ทเวนตี้